ไหนทำไมช่วงนี้ดูสดใสมากยิ่งขึ้นเนาะคนมีความรักหรือเปล่าคะ
คนมีงานค่ะ
<laughs> ด้วยความรักมันสดใสเหรอหรือยังไงตอนนี้
ไม่เฉยๆค่ะอืม
อืม
ตอนนี้มีความรักอยู่ไหมคะ
มีความรักงาน
เออ
หัวใจว่างไหมคะหัวใจว่างไหมเรื่อง
เออ เฉยๆอ่ะ ไม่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 รู้เหมือนกันอืม
<laughs> แต่มันกระชุ่มกระชวยมากยิ่งขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ไม่เราก็ชุ่มกระชวยจากเรื่องงาน100%
<laughs> ทำไมเธอดูแบบ
ใช่เพราะ ใช่เพราะเรารู้สึกว่าเรื่องโควิดอะไรเงี้ยเรื่องอื่นมันก็เฉยๆอยู่แล้วแต่พอมีเรื่องงานมามันแบบ
อืม
มันทำให้เราแบบเราเป็นคนรักงานสุดท้ายแล้วอะเรารู้สึกว่าเรื่องงานเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกเราแบบมันเป็นคุณค่าของเราเองและเป็นสิ่งที่เราแบบเราทำมันได้ดี
อืม อืม อืม
อืม
คืองานคือโฟกัสหลักของเธอเลยเหรอหรือยังไง
โฟกัสหลัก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 เลยไม่มีอะไรมาพรากเราจากงานได้
เออและความรักคือมันเป็นเรื่องรองเหรอ
อืม
ใช่
อืมแล้วตอนนี้อืม
ถึงวันเกิดอะค่ะล่าสุดที่มีไฮโซแพทเข้ามา
อืม
อือฮึ
มีคน
จริงๆมีหลายคนมา Happy Birthday เรามากนะคุณอาจจะโฟกัสแค่บางคนหรือเปล่า
อืม แต่คุณแพทก็เป็นแบบว่าคนที่แบบหลายคนจับจ้องเรากับพี่แพทอย่างงี้ไง
อ๋อ
อืมยังไงคะกับเรากับพี่แพทตอนนี้
ก็เราก็ส่งไปขอบคุณเขานะอะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยขอบคุณนะอะไรโพสอะไรเงี้ยแต่แค่แบบอาจจะเป็นที่ฮือฮาเพราะว่า
อืม
คือเรามีเพื่อนและคนรู้จักหลายๆคนที่โพสต์แต่เขาอาจจะเป็นคนที่เพิ่งเคยโพสต์
อืม อืม
อืม
เออแล้วก็มันเลยแบบดูฮือฮา
อืมเป็นอย่างทุกคนเข้าใจไหมว่าตอนนี้หลินกับพี่แพทคือกำลังดูใจกันอยู่
ใช่
<laughs>
อ่า
เป็นอย่างที่ทุกคนเข้าใจไหมคะ
ไม่รู้ว่าคนเข้าใจว่าไงเรารู้สึกว่าเรา
อืม
ความสัมพันธ์กับเราตอนนี้คือน่าจะเป็นเรื่องงานที่หลักหลักหลักสุดๆอืมเรื่องอื่นๆไม่ได้ซีเรียสไม่ได้แบบว่า
อืม อืมอย่างเรา อืม
เป็นเมนหลักของชีวิตขนาดนั้น
อืม
อืม
จริง
อย่างตอนเข้ามาคอมเมนต์อย่างเงี้ยเรามีแบบว่า feedback กลับไปหาเขาขอบคุณอย่างงี้
ๆก็มีขอบคุณนะขอบคุณนะแต่ก็
อืม
เราว่าขึ้นอยู่กับความสบายใจแหละแต่พอแบบเขาอาจจะไม่สบายใจหรือเปล่าอย่างที่บอกเพราะแบบพอคนแบบไม่เคย แบบคนไม่รู้ว่าเรารู้จักกันหรือสนิทกันแล้วพอโพสต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคนอาจจะคอมเมนต์หรือเปล่าไม่รู้เออต้องไปถามเขาดิ
อืม อืม คำถามพี่แพท <laughs> ณตอนนี้ตัวของหลินเองกับพี่แพทเองความสนิทมันขนาด
เออโทรไปถามดีกว่าเดี๋ยวเอาเบอร์ให้เลย
ยังไงคะ
ไหน
อ่าก็ เป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกันอืมสนิทกันประมาณหนึ่ง
อืม อืม
ใช่
อืม
มีเจอหรือมีคุยแชทอะไรกัน
ไม่ค่อยไม่ได้เจอเลยแบบว่าช่วงนี้แบบทำงานด้วยเราก็ไม่ค่อยได้เจอเจอเพื่อนคนอื่นๆเยอะกว่าด้วยซ้ำ
อืม อืมเอาจริงแบบว่าด้วย
อืม
sense เราคิดว่าเขาจีบเราไหม
ไม่รู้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 อย่าอย่า
เออไม่รู้อีกเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
เวลาที่มันมีข่าวออกมาห่วงว่าคนจะเข้าใจผิดไหมคะว่าแบบเรื่องนี้
อืม
ถ้าพูดตรงๆก็ห่วงห่วงห่วงไหมนะมันเป็นอะไรที่แบบเราควบคุมไม่ได้อะเราก็เฉยๆอะเพราะแบบอะถ้าสมมุติจะมานั่งดูจริงๆเราเป็นคนที่แบบมีเพื่อนผู้ชายเยอะมากๆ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 แบบมีคนที่ดูแบบถ้าแบบดูเข้าเขาเยอะมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบเราห้ามไม่ได้
อืม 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 อืมแล้วกดดันไหมเออถูกแบบจับตาเรื่องความสัมพันธ์ตลอดเออ
ก็ กดดันสิเนี่ยมันต้องมานั่งสัมภาษณ์เดี๋ยวว่าจะมาถามเรื่องอะไรฉันเนี่ย
เออ
เออ
คือ
แล้วพี่แพทนี่เขาจะเป็นหนึ่งหนุ่มในสเปคเราไหมคะหรือว่า เข้าข่ายไหม
เฉยๆ
อืม
สเปคเราไม่ได้ตายตัวเหมือนกันเฉยๆเราว่าเรื่องพวกนี้มันขึ้นอยู่กับ
เออ
mindset แล้วก็
อืม
จิตใจข้างในมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกหรืออย่างอื่นมันวัดอะไรไม่ค่อยได้
อืมอย่างช่วงนี้แบบเรามาโฟกัสงานเป็นหลักอย่างนี้เขาให้กำลังใจในการทำงานเราขนาดไหนครับ
ก็ พอทุกคนรู้สึกว่าหลินต้องมาเล่นเป็นทนาย
เออ
ที่ต้องพูดรู้เรื่องทุกคนให้กำลังใจดีมากแล้วแบบสู้ๆนะ
เออ
ทุกคนคอยติดตามเรารู้สึกว่าสิ่งพวกนี้แหละเป็นสิ่งที่แบบทำให้เราก็ดีอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีที่คนรู้จักควรจะต้อง ไม่พูดก็ได้แต่พูดแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆอะไรเงี้ยที่กำลังใจให้อะไรเงี้ย
อืม พี่แพทส่งกำลังใจให้มากเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่ค่ะปกติเลยตามคนทั่วไปเหมือนทุกคนแพทเทิร์นเดิม
เออ อืมแต่เราก็ไม่ได้มีปรึกษาเขาในเรื่องของการทำงานในบทของทนายอย่างนี้มี
ไม่
อืม
มีแบบว่าไปปรึกษาทนายจริงๆมากกว่าที่รู้สึกว่าเป็นประโยชน์จริงๆเลยอะค่ะ
อืม อืมอืม
ทำไมต้องเอียงด้วยนะเอียงตามกล้อง
<laughs> เออเราดูเขินนะ
เหงาบ้างไหมคะที่แบบเหงาไหมคะที่แบบ
ไม่เขินไม่เขิน
อืม
ช่วงนี้ชีวิตแบบโสดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เฉยๆเลยเรารู้สึกว่า เหมือนเราแต่งงานกับงานอะไรเงี้ย
อืม
รู้สึกมีความสุขมากๆอยากให้รู้สึกว่าสวยว่ามีงานทำ
เออ
ได้ทำงานได้ออกกองได้อะไรรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันดีอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบเราตื่นมาทุกวันเราแบบมีคุณค่ากับตัวเองเราแบบเฮ้ยหลินเตรียมบทเตรียมงานเตรียมทำงานนะเฝ้ารอออนออกกองเฝ้ารอวันหยุดหลังจากออกกองอะไรพวกนี้มันแบบสนุกแล้วเรา
อืม อืม
enjoy เนี่ยเพราะแบบอย่างที่บอกแต่ละคนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อืม
แต่ตอนนี้เราแบบเราชอบงานอะทำไงได้อะ
อืมเรียกว่าตอนนี้ก็คือ บ้างาน
ว่างาน
เออ
มาอีกค่ะมาได้อีก
ไปอีก <chuckles>
มาได้อีกมีเวลาเหลือ
อืมอย่างงานเดินแบบอะไรพวกนี้อะครับหลินครับยัง
ก็รับนะเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ
อืม
เราสนุก อยู่กับมันมันไม่ได้ยากสำหรับเราขนาดนั้นเป็นอะไรที่แบบเราทำแล้วมันเข้ามือ
อืม อืม
ก็สนุกดีแบบไปถ่ายแบบแต่งตัวสวยๆงามๆอย่างงี้ใช่ป่ะแต่พองานแสดงเป็นอะไรที่แบบ
อืม
ท้าทายเรามากตอนนี้แล้วเรารู้สึกอินกับมันอยากทำมันให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
อืม
เพราะแบบเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่กันไปนานแค่ไหนอะเนาะก็ทำให้มันดีที่สุดในทุกเรื่อง
อืม
เรื่องไหนที่แบบ ไม่บั่นทอนก็ตัดมันออกไปได้
อืมเอางานไว้ก่อนเอารักไว้หลัง
ใช่ใช่ใช่งานงานงานหนึ่งสองคืองาน
<chuckles> เออหนึ่งสองคืองานแล้วสามล่ะ
หนึ่งสอง สามสามก็ว่ากันแล้วแต่วัน
เออแล้วแต่
<laughs> แล้วแต่วันด้วย
แล้วแต่วัน
อ่ะ ขออีกนิดนึงอย่างตัวของพี่แพทเองมันมีโอกาสที่จะพัฒนาไปขนาดไหนบ้างครับ มีโอกาสไหม
ไม่รู้เฉยๆเลยเรา
อืม
เรื่องพวกนี้มันเป็นปัจจัยภายนอกอะ
อืม
เราไม่รู้เหมือนกันเพราะแบบ อย่างที่บอกมันไม่ได้ดูจาก ดูแล้วดูได้เลยมันต้องมันเป็นเรื่องของข้างในจิตใจ
อืม อืม
mindset แต่ละคนมากกว่าว่ายังไง เพราะว่าเราตอนนี้เราอดีตมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเราเมื่อ2
อืม
อาทิตย์ที่แล้วเราเดือนที่แล้วเราเดือนนี้ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อืม
ซิงก็ซิงไม่ซิงก็
เออ
แต่ตอนนี้ข้างในเราเป็นยังไงคะ
<chuckles>
กับความที่ความรู้สึกที่มีต่อเรา
ก็
ไปไม่ถูก
<laughs> เลิกลักเริ่มเลิกลัก
โอ้ยถามยากด้วยเว้ย
ไปไม่ถูก
<laughs> ถามยากด้วย
รู้สึกว่า ไม่รู้ดิแบบเรา ไม่ได้แบบมานั่งคิดแบบเฮ้ยคนคนนี้ยังไงนะอะไรเงี้ย
อืม
ก็เฉยๆเฉยๆโอ้ย อืมนั่นแหละอืม
ค่ะ
เนาะแต่ถ้าสมมติว่าเรามีจริงๆเราก็ไม่ปิดไม่อะไรอยู่แล้วใช่ไหมหลินเราเป็นคนอย่างนี้
เป็นคนไม่ได้ปิดอยู่แล้วรู้สึก
อืม
อืม
ว่าไปไหนมาไหนตามปกติได้แค่แบบ
อืม
เนี่ยถ้าฉันเปิดออกสื่อก็ต้องมานั่งตอบแต่คือแบบไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่ามัน
เออ
ถ้าเราอินจน ความรักมันปิดไม่ไหวมันเปิดออกมาคนก็คงรู้เองแหละแต่ว่าถ้าเฉยๆก็เนี่ยก็เฉยๆก็ไม่ได้อะไร
อืมอืม อืม